เอาละครับขึ้นประตูนำอีกแล้วครับ สำหรับ ใครยิง บ๊อบบี้กัปตันโอ้โหกัปตันนะครับ เยี่ยม2-0แล้วนะครับกัปตันหมายเลข5นะครับ คุณกันทวัฒน์นะครับ กันทวันหรือกัปตันโอ้ชื่อกัปตันเป็นกัปตันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลูกนี้เจ้าปอนนะครับนี่จำเจ้าปอนได้กัปตันเอาละครับกัปตัน แล้วก็ส่งเบาๆมาให้กับเจ้ามัมนะครับนี่มัมให้ปอนปอนไปไหนครับปอนยกไปด้านหลังให้เจ้าไก่ทันไหมไม่ทันออกไปด้านหลัง เจ้าไก่นี่ใครมันรูปหล่อดังงามด้วย เนี่ย ดูมันหล่อกว่าปู่อีกนั่นเนี่ย เหลือทะเลแล้ว เอาแล้วครับลูกขวามือลูกนี้เป็นไงได้บอลไหมแล้วโยนได้ไหมลูกนี้ล็อกเข้าซ้าย และบอลทะลักออกมายังอยู่ที่เจ้ามัมดึงบอลข้างหลังไหมโน่นไปให้กัปตันโอ้กัปตันตั้งบอลสบายสบายลูกนี้กัปตันเข้าเท้าซ้ายเท้าซ้ายของกัปตันจะโยนได้ไหมกัปตัน ให้กับเจ้าปอน เล่นต่อไปครับกัปตันโยนหน้าประตูลูกนี้มีใครไหมโอ้โหลูกนี้มงเฉียดเฉียดไปนิดหนึ่งยิงเลยนะครับผู้รักษาประตูปัดออกมาได้ ยังได้อยู่นะครับ ภูวิทยา ลูกนี้บอลตกมาที่กัปตันแล้วได้ภูวิทยาส่งยกขึ้นไป เจ้าหมายเลขอะไรดูไม่ออก <laughs> อยู่ที่เจ้าที่เจ้าไก แล้วก็บอลอยู่เข้ามือผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นนะ พิชยพงศ์นะครับน่าจะใช่หมายเลข49อ้าวเจ้า ลูกนี้แต่ไม่ดีครับทะลักไปถึงมือผู้รักษาประตู ประตูชื่ออะไรฮะประตูชื่ออะไร ลูกนี้โอ้โห บอล รอบ8ทีมแล้วสู้หน่อยทั้งทุกทีมนะครับสู้หน่อย เสียงใครเป่าวะ โอ้ไอ้พีทเอง <laughs> เอาละครับภู่วิทยาได้บอลหมายเลข3ใช่ไหมจากกระพง ลูกนี้หลุดมาด้านซ้ายผ่านไหมโอ้ไม่ผ่านกัปตัน เตะทิ้งออกไป บอล ย้อนหลังมาอยู่ที่ หมายเลข4ครับพงศกร โอ้โหหมายเลข9ชื่ออะไรมหัศจรรย์ครับ แม่ดูเบอร์ก็ยังยากเลยอาจารย์การเอ้ย เอาละครับได้บอลอยู่ที่เจ้ามัม เจ้ามัมได้บอลทำไงครับเจ้ามัมเลี้ยงวนวนกินตัวไปให้เจ้าไก่ไก่ทางซ้ายไก่ทำไงไก่ไม่ยิงครับส่งให้กับกัปตันกัปตันจับบอลแล้วส่งเบาๆให้ปอน ปอนปอนปอนทำไงปอนน้อยปอนน้อยส่งกลับมาเอาแล้วครับตรงนี้เดียวไปแล้วครับเจ้าปอนใหญ่เข้ามาสกัดทิ้งออกไป โอ้เจ้าปอนใหญ่มันเล่นดีขึ้นหลายเว้ยหานี่ แม่ง เก่งเลย เอ้าเจ้าปอนยังไม่ลงเนี่ยผมคิดว่าเจ้าปอนอยู่นู่น เอาไม่เป็นไร เพราะว่าจำไม่ได้หรอกมันอยู่ไกลโพด เอาละครับลูกนี้เจ้าไก่ทันไหมไม่ ไอ้จะดึงบอลลงมาทางด้านหลังเอาสวยครับยกไปลูกนี้โอ้โหยิงเลยนะครับนี่ ผู้รักษาประตู ออกไปสกัดออกมาได้ เป็นโลกเล่นยังไม่ออกครับลูกนี้โอ้โห บังกันแล้วพัดลม เข้ามือผู้รักษาประตู ของภู่วิทยาจังหวะเดียวลอยโด่งขึ้นมาลูกนี้ปล่อยตอกไหมไม่ปล่อยครับเจ้าปอน แล้วได้บอลอยู่ที่ผู้ลูกนี้ไม่ผ่านครับ ที่หมายเลข9เจ้าปอนได้บอล เจ้าปอนทำไงครับโอ้โห ส่ง แรงเหลือเกิน ต่อไปครับผู้รักษาประตูของผู้ ไอ้จังหวะเดียวโด่งมาลูกนี้เจ้าปอนทำไงมง แล้วบอลอยู่ที่ค่าย นี่ต้องขออภัยโค้ชบังนิดนึง <laughs> เอาละครับไม่เป็นไรลูกนี้แม่บอลไปอยู่ที่99 49โอเคครับเริ่มมีการขยับตัวสำรองเปลี่ยนตัว เอาเจ้าปอนตัวจริงครับเนี่ยเจ้าปอนน้อย วันนี้คุณแม่ก็เดินทางมาชมด้วยนะครับพร้อมกับน้องชายสุดที่รัก คุณพ่อมาหรือเปล่าไม่ได้ทราบไม่ได้ถาม <laughs> ผู้รักษาประตูแต่จังหวะเดียวยาวมาเลยปล่อยบอลตกอันตรายกับตัน ได้บอลที่แก้ เจ้าชนันพัฒน์บุญเหลือวิทยานุสรณ์ส่งเข้าประกวดส่งให้ปอน ปอนได้ไหมปอนลูกนี้มองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ยกขึ้นไปไม่เห็นบอลเลย ลูกนี้น่าจะเป็นลูกเตะมุมนะครับเตะเข้าไปบอลตกหน้าประตูภู่วิทยาหมายเลข3อีก จักรพงศ์ เป็นลูก ตั้งเตะขึ้นมาครับของภู่วิทยา ยกบอลยาวสูงนะครับแหม่ยาวเกินไปครับเข้ามือผู้รักษาประตูตรงนี้ กรรมการเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับในครึ่งเวลาแรก ครับ โค้ช สำหรับคู่ถัดไปครับคู่ต่อจากคู่นี้นะครับในรุ่น 13 ปีสนามที่ 2 ก็จะเป็น ลูกแสดเหลืองนะครับ พบกับทีมบ้านหานให้นักกีฬาเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะครับหลังจากคู่นี้จบท่านก็เดินทางสวนสนามเข้ามาเลยนะครับ
แมทแมท แมทอย่าเป่าดังหลายมันเข้านี่ มันละเมิด อย่าเป่าดังหลายมันละเมิดนี่ มันละเมิดไลฟ์สด เออเป่าประมาณนั่นแหละ
เอาละครับมาชมการแข่งขันในครึ่งเวลาที่2นะครับในสนามที่2ในรุ่น13ปีนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมอาร์มฮาร์ตี้ พบกับภู่วิทยา ในครึ่งเวลาแรกนะครับอาร์มฮาร์ตี้ขึ้นนำ2-0บอลอยู่ในแดนของภู่วิทยาหมายเลข9มหัศจรรย์ ยกบอลไปได้หน้าเอาเจ้าบอลหลุดครับลูกนี้ไม่เกือบไป แล้วได้บอล ไม่ดีครับลูกนี้จะ มัมด้วย <laughs> โอ้ยใครยกพัดลมทิ้งอะไรเกาะเก๊กะไว้เลย <laughs> เอาละครับเจ้ามัมได้บอลเจ้าบอลหรือมัมมาดูไม่ออกเอา สูงไปหน่อยเจ้ากายใส่จังหวะนี้โอ้โหตรงตัวผู้ตาตัวยิงลูกที่สอง เป็นประตูอีกแล้วครับ ฮะ ไม่รู้ดูไม่ออก ก็เป็นประตูแล้วนะประตูอยู่นั่นน่ะ